เลิกบวกเลขเลิกนับมานี่คือบุฟเฟ่219 ที่กินได้แบบไม่อั้นมีทั้งหม้อชาบูและเตาปิ้งย่างกุ้งใหญ่มากโอ228 เน็ตรวมทุกอย่าง ถึงแค่สิ้นเดือนกันยานี้นะคะร้านชื่อหงยกอยู่แถวนิมิตใหม่ เปิดเที่ยงถึง5ทุ่มกินได้ 90 นาที
เอากินอะไรดีอ่ะเป็ดกระดูกหมูกับหม่าล่าเผ็ดน้อยเธอเอาอะไร
ดำ
เออต้องน้ำดำกับ มะเขือเทศไหมบอกว่าซุปมะเขือเทศอร่อยหวานหวานสไตล์บ้านเราชอบ
สรุปวันนี้ยังไม่ได้กินปิ้งย่างนะคะ เพราะเตายังไม่มา นี่คือพื้นที่บาร์ของเขาใหญ่มาก ทุกคนไปดูเมนูบุฟเฟ่เขานะมีครบทุกอย่างจริงๆอ่ะ ตั้งแต่ไส้เป็ด เนื้อวัว หมูสามชั้น แมงกะพรุนปลาปลาหมึกแล้วก็ทินไก่ คืออันนี้แค่บางส่วนจริงๆนะ ไม่หมดดูลูกชิ้นค่ะใช้คำว่าเวอร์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 สำหรับร้านนี้เลยเอาจริง ๆ ตะลึงตั้งแต่แบบการตกแต่งร้านนะของบุฟเฟ่200 กว่าบาทที่น่าตกใจกว่านั้นนี่ดูดูกุ้งหยิบเหรียญ10 ขึ้นมาเทียบให้ดูเลยนะคะและเจ้าตัวเล็กที่เห็นนี่ไม่ใช่กุ้งแห้งนะคะต้มน้องจนลืม ถ้ามาหมาล่าสายพานไม่มีเต้าหู้นี่ก็คือเหมือนมาไม่ถึงมัวตื่นเต้นกับเมนูก็ว่าขาดอะไรไปปรุงน้ำจิ้มกันแปลกดีน้ำพริกสี่อย่างไม่เคยเห็นที่ไหนเลยก็ใส่ไปหมดเลยค่ะ ออกมาคืออะไรอร่อยให้พี่สาวชิมซิ
ไม่บอกไม่อร่อย โอ้โหหน้าปลอมมาก
ชิมของนางที่บอกว่าอร่อยไม่ใช่เปรี้ยวนะมันเปรี้ยวใครปรุงไม่เป็นที่ร้านก็มีแบบสูตรเฉพาะมาให้แล้วจัดจ้านใช้ได้เลยค่ะบอกแล้วว่าที่นี่ไม่มีความน้อยปากก็ทำงานหูก็ทำงานค่ะ ได้ยินลูกค้าคนเนี้ยพูดขอบคุณเจ้าของร้านเว้ยที่แบบทำบุฟเฟ่ต์ดีๆ อย่างเนี้ยออกมาให้กินจะมีที่ไหนที่ลูกค้าไหว้เจ้าของร้านอุปสรรคอย่างเดียวของครอบครัวสเมิร์ฟเราก็คือเอ็นดูจริงๆเก้าอี้เขาปรับได้นะกินที่นี่ก็ได้ battle กับโต๊ะข้างๆด้วยรู้สึกชนะ
มาใหม่นะมิว3 ชั่วโมง
จ้า ครั้งหน้ากิ๊กจะพาไปกินบุฟเฟ่ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ